สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการเพิ่มยอดไลค์จะเป็นไลค์ของคนไทยแท้มีตัวตนนะครับน้อยยอดไลค์ตัวนี้ที่ผมจะมาเพิ่มนะครับทำกันยังไงก็มาดูกันได้เลย อย่างแรกให้ทุกคนนะครับเปิด Google ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า ATM Dollar อย่างนี้นะครับหรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างมาก็ได้นะครับ มันก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ทันทีเลยเนาะจะเข้าหน้าต่างนี้นะครับ เมื่อกดลิงก์ด้านล่างมาเนาะก็ให้ทุกคนนะครับทำการสมัครใช้งานก่อนนะครับ เขาก็จะให้กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอีเมลรหัสผ่านให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนเนาะอีเมลนั้นสามารถมั่วได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงทุกคนทำการมั่วไปได้เลยแล้วก็ติ๊กช่องนี้นะครับแล้วก็เล่นมินิเกมไปตามที่เขาบอกนะครับทำการสมัครใช้งานไปได้เลยแต่ถ้าใครนะที่ขี้เกียจทำการกรอกเนาะก็สามารถนะครับลงชื่อใช้งานด้วย Google ก็ได้นะครับในส่วนนี้มีลงชื่อใช้งานด้วย Gmail อยู่เนาะก็สามารถลงชื่อใช้ได้ปกติเลยแล้วผมก็จะมาล็อกอินกันนะ แล้วเมื่อเราล็อกอินมานะครับให้ทุกคนนะครับมาดูที่หัวข้อหมวดหมู่หมวดหมู่ตัวนี้นะครับก็ให้ทุกคนนะครับทำการเลือกดูเลือกอ่านกันได้เลยเนาะก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มไม่ว่าเป็น Facebook นะครับYouTube TikTok นะครับ IG Line Shopee Telegram นะครับแล้วก็ Twitter นั่นเองทุกคนสามารถเลือกเอาได้เลยเนาะในหัวข้อหมวดหมู่ตัวนี้แล้วก็ผมก็จะเลือกไปในหัวข้อนี้นะครับเป็นยอดไลค์นะครับคนไทยเนาะนี่จะเป็นเพิ่มยอดไลค์โพสต์ประเทศไทยนะครับแล้วดูตัวบริการนะครับทุกคนเลือกเลยว่าต้องการไลค์แบบอีโมจิหรือว่าจะเป็นไลค์ธรรมดาเนาะหรือจะเป็นแบบคอมเมนต์นะครับเป็นคนไทยรีวิวเป็นคนไทยมีหมดนะครับผมก็จะเป็นไลค์โพสต์ธรรมดาถ้าเจอคำอธิบายนะครับตรงนี้นะครับกับคำว่าโน้ตให้ทุกคนนะครับทำการหยุดอ่านก่อนนั่นเองเพราะว่าตรงนี้นะครับมีสิ่งสำคัญอยู่นะครับเนาะถ้าเรา ไม่ทำการเปิดสาธารณะนะครับหรือว่า ทำการปิดส่วนตัวไว้เนาะก็ไม่สามารถปั๊มได้นั่นเองนะครับแล้วก็นี่นะครับเจอหัวข้อลิงก์ตัวนี้ครับง่ายๆเลยเวลาเอานะครับให้กดไปที่โพสต์ที่เราต้องการจะปั๊มนะครับก็คือวันที่และเวลาเนาะปรับโพสต์ของท่านเป็นสาธารณะนะครับทำการก๊อปลิงก์ด้านบนนะครับเราไปวางได้เลย แล้วเจอหัวข้อจำนวนนี่คือจำนวนยอดไลค์คนไทยนะครับที่ต้องการจะเพิ่มเนาะก็มันจะมีอยู่ขั้นต่ำ10นะครับผมก็ปั๊มไปสัก10แล้วกันนะครับพอค่าใช้จ่ายขึ้นมานะครับให้ทุกคนนะครับกดคำว่าส่งได้เลย ระบบก็จะบอกว่าได้รับคำสั่งซึ่งคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้ทุกคนนะครับทำการรอยอดไลค์เพิ่มขึ้นได้เลยนะครับง่ายมากๆเลยนะครับใช้เวลาไม่กี่ขั้นตอนแล้วก็ ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับก็ได้เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเว็บไซต์กันต่อนะครับจะมีประวัติการสั่งซื้อนะครับบอกเราด้วยเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับสามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะครับถ้ายอดมันไม่ขึ้นนะครับยอดขึ้นช้าหรือเกิดอะไรขึ้นนะครับเกี่ยวออเดอร์ที่เราเพิ่งสั่งไปสามารถนะครับแจ้งได้เลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมานี่นะครับหัวข้อ แล้วในส่วนหัวข้อการเติมเงินนะครับก็จะมีหลากหลายช่องทางให้ทุกคนเลือกเนาะจะมีอยู่3ช่องทางนะครับหลักๆอาจจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับคริปโตแล้วก็ Perfect Money นั่นเองนะครับ แล้วก็จะในแต่ละช่องทางนะครับก็จะมีตัวตรงกลางบอกคือคำแนะนำเนาะเราก็จะทำยังไงนะครับให้เติมเงินเข้าเว็บไซต์ได้นะครับก็ทำตามคำแนะนำตรงกลางได้เลยนะครับเนาะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเป็นสแกน QR Code นะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับแค่ทำการกรอกยอดเงินไปตรงนี้นะครับกดคำว่าจ่ายไปตรงนี้นะครับ สแกนขึ้นมาทันทีนะครับ ให้ทุกคนหยุดแล้วก็ทำการสแกนได้เลยนะครับ ตัวนี้เนาะทำการสแกนไปปุ๊บนะครับจำนวนเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้ ภายใน 30 วินาทีนะครับ ไม่เกินแน่นอนนะครับ ยอดเงินก็จะเด้งเข้าทันทีเลยนะครับ ก็การเติมเงินก็ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเป็นสแกน QR เนาะแล้วหัวข้อหลักต่อไปนะครับ จะเป็นคำว่าตั๋ว ตัวนี้นะครับ คือการติดต่อแอดมินอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าให้เอาตรงประวัติการสั่งซื้อเนาะ ตัวหัวเรื่องนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการกรอกไปเลยนะครับว่า อย่างนี้นะครับ ว่าเขียนเลขออเดอร์เนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปสมมตินะครับเนาะก็จะเป็นสมมติไปเนาะแล้วก็เขียนข้อความต่อไปเลยนะครับ ว่าต้องการแบบไหนนั่นเองนะครับเนาะสอบถามว่าอยากสอบถามอะไรนะครับเดี๋ยวแอดมินเขาอาจจะทำการดูแลออเดอร์ตัวนั้นให้ทุกคนนั่นเองนะครับ ก็ติดต่อกันได้เลยนะครับ หรือว่าจะสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตัวหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับเนาะหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับจะเหมือนหมวดหมู่เลยนะครับเนาะ เราสามารถติ๊กดาวแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะพอติ๊กดาวไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นในหัวข้อหมวดหมู่นะครับเนาะตัวนี้ก็ที่เราชื่นชอบเอาไว้นะครับจะเป็นอันที่เราติ๊กดาวหมดเลยนะครับเนาะแบบนี้เลย ก็จะทำให้บริการเร็วขึ้นเนาะถ้าเราสนใจตัวไหนแล้วนะครับ เราสามารถติ๊กดาวไว้ได้ในหัวข้อนี้ และสามารถกดคำว่าดูแล้วก็อ่านคำรายละเอียดเหมือนกันนะครับไอ้ตรงนี้ก็ต้องทำการอ่านให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ตั้งคำสั่งซื้อตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็หมดแล้วนะครับในหัวข้อนี้นะครับหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับ ก็จะเป็นลิงก์แนะนำของใครของมันนะครับลิงก์แนะนำตัวนี้นะครับ สามารถก๊อปแล้วก็แจ้งแล้วก็แจ้งให้เพื่อนได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนอยากจะปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับ หรือว่าจะปั๊มอะไรต่างๆเนาะก็สามารถเอาลิงก์ของเราแจ้งไปให้เพื่อนนะครับแล้วอัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับที่จะได้นะครับก็คือ 3% ถ้าเพื่อนเขาเติมยอด ผ่านลิงก์ของเราเนาะเราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นเลยนะครับเนาะแบบผมเลยแบบนี้เลยก็จะได้แบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเนาะในการใช้งานเว็บไซต์นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ก็กำลังทำการทยอยเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็น 9 แล้วเนาะก็ดีมากๆเลยนะครับ แนะนำเว็บไซต์แป๊บเดียวนะครับ ก็ขึ้นมาเลยนี่นะครับ เป็นไลค์คนไทยแท้หมดเลยนะ อาจจะเป็นโปรไฟล์ไทยนะครับ คนไทยแน่นอนนะครับ เป็นประมาณนี้แล้วถ้าใครนะสนใจที่เพิ่มยอดไลค์นะครับ เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถมาใช้งานที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยเนาะ เกี่ยวกับการดัน โพสต์ดันฟีดเนาะ มันก็จะช่วยได้นั่นเองนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการกดลิงก์ด้านล่างมาได้เลย วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ